ในคลิปที่แล้วนะครับเราพูดถึงในเรื่องของการเริ่มต้นนะครับเป็นหลักสูตรเร่งรัด 101 ในเรื่องของการจัดการเบาหวาน ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าขั้นตอนในการที่จะไปสู่เบาหวานสงบ step by step เนี่ยสามารถทำได้อย่างไร ใครสนใจนะครับ ฟังโดยละเอียดฟังซ้ำนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ใครชอบพอนะครับ อย่าลืมกดขอบคุณหมอนัทนะครับ ส่งกำลังใจมาให้หมอนัทจัดคลิปดีๆต่อไปนะครับ คลิปที่แล้วเราคุยถึงเรื่องของกฎเกณฑ์นะครับ ในคลิปถัดไปจากประสบการณ์ที่ผมได้ช่วยดูแลคนไข้เบาหวานสงบนะครับ มันมีตำราตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า เป็นเว็บไซต์ deprescription.org นะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เรารักษาคนไข้ เรามักจะมือรั่วนะครับ ก็คือจ่ายยาแล้ว โดยมากแพทย์ท่านที่2มักจะไม่อยากที่จะหยุดยาคนไข้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าหยุดยาแล้วจะเกิดปัญหาอะไรนะครับ ดังนั้นคนไข้ส่วนใหญ่ก็จะได้ยาไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่มีจุดสิ้นสุด แต่คนไข้ในปัจจุบันแตกต่างกันนะครับ คนไข้โดยเฉพาะคนไข้ที่มาหาผมแตกต่างกัน คือเขารู้สึกว่ามันเบื่อหน่ายกับการกินนะฮะเป็นผมเอง เรารู้สึกว่าเฮ้ย นี่เราต้องพกยาไปกินไปเที่ยวไปที่ไหนตลอดเวลาเลยเหรอเนี่ย เราไม่มีโอกาสจะหยุดยาเลยหรือเปล่านะครับ และ โรคเบาหวานก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ก็คือเป็น NCD นะครับว่า ในกฎเกณฑ์ของ deprescription.org นะครับ ความหมายคือการ หยุดสั่งยาบางชนิดเนี่ยมันมีเงื่อนไขนะครับ แต่ว่าอันนี้เขียนมาหลายปีแล้วคำว่า deprescription ในกรณีนี้หมายความว่าเขาต้องการจะปรับลดยา เท่าที่จะจำเป็นต้องใช้ เขาก็จะค่อยๆลดไป แต่ในยะของเอกสารนี้ไม่ได้พูดถึง การหยุดยาเพื่อทำให้สู่เบาหวานสงบ ดังนั้นผมก็เลยได้ปรับปรุงมาใช้ตามแนวทางที่ผมได้ร่ำเรียนแล้วก็ได้ตรวจคนไข้มาในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ โดยหลักการง่ายๆนะครับ คนไข้มักจะเข้าใจผิดว่าเบาหวานสงบคือการหยุดยาแล้วค่อยคุมเบาหวานไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ เบาหวานสงบเนี่ยเริ่มต้นจากการที่คนไข้เริ่มที่จะคุมน้ำตาลได้ดีนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะลดยาคนไข้อยู่ไม่กี่กรณีนะครับ การลดยาคนไข้1ก็คือน้ำตาลในเลือดคนไข้เริ่มต่ำ เราต้องปรับลดยา เพราะถ้าน้ำตาลต่ำคนไข้จะเกิดอาการน็อก หน้ามืด อ่อนแรง หมดสติ นะครับ อันนี้คนที่น้ำตาลในเลือดต่ำเนี่ยมีใครได้บ้างนะครับ ผมเขียนอยู่ในสไลด์นี้ก่อนเลยนะครับ ก็คือคนที่อายุมากแล้ว คุมเข้มจริงๆ มีโรคร่วมมากๆ อยู่ไปอยู่มาท้องเสียนอนโรงพยาบาลกินอาหารได้น้อย นะครับ กินยาหลายตัว มีภาวะไตเสื่อม หรือบางคนฉีดอินซูลิน หรือใช้ยาที่เรียกว่าเป็นกระตุ้นการหลั่งของอินซูลิน ซึ่งประเทศไทยส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นยาตัวที่ชื่อกลิปิไซด์ไปหมดละนะครับ แล้วก็ในบางคนเคยมีภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรครับคนไข้บางคนเริ่มมีทักษะเนาะ เริ่มระมัดระวังการกิน แต่ไม่มีประสบการณ์ในการหยุดยาแล้วก็ไม่กล้าหยุดยาเบาหวานเพราะกลัวหมอจะว่าแต่กล้าที่จะคุมอาหารด้วยตัวเองกล้าที่จะออกกำลังกายแต่ไม่กล้าปรับยาอันนี้ก็จะเป็นเรื่องอันตรายมากๆนะครับเพราะว่าถ้าคนไข้คุมได้ดีน้ำตาลจะเริ่มต่ำใจจะเริ่มหวิวนะครับสิ่งที่ตามมาเป็นวงจรผมเรียกว่าวงจรอุบาทก็แล้วกันนะครับก็คือพอคนไข้น้ำตาลต่ำเขาเริ่มหิวอะใจสั่นเขาก็ต้องกินนะครับนั่นหมายความว่าในประสบการณ์เดิมๆบางทีเรากินยาแบบเดิมๆเสร็จแล้วเราคุมอาหารมากขึ้นพอคุมไปคุมมาเราน้ำตาลต่ำเราก็เลยเริ่มกินพอกินไปปุ๊บน้ำตาลก็ขึ้นนะครับมันก็จะเป็นวงจรที่น้ำตาลต่ำน้ำตาลขึ้นอยู่แบบนี้ถ้าเราไม่ได้ตัดวงจรมันให้เข้าสู่สิ่งที่ถูกต้องก็คือว่าคนไข้เริ่มพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วเนี่ยเราควรจะต้องลดยานะครับข้อสุดท้ายก็คือว่า คนไข้บางคนอายุ80ปีนะครับเราไม่ชัดเจนนะครับว่า เราจะคุมเบาหวาน อย่างเข้มงวดเขาไปทำไม สมมติว่าเอาตรงๆ ชีวิตเขาอาจจะเหลือน้อย หรือเขาเป็นโรคมาแทรกซ้อนต่างๆที่ติดเตียงความจำเสื่อม โรคไตเรื้อรังหรือโรคไตวายไปแล้วจะต้องคุมเขาเข้มไปเพื่ออะไรเพราะว่าในบั้นปลายเนี่ยเรามองว่า มันจะทำให้เขามีชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุขได้หรือไม่นะครับมันเป็นการ balance ระหว่าง ตัวโรคที่เขาเป็น กับชีวิตของเขาความสุขของเขาด้วยเหมือนกันดังนั้นวันนี้เนี่ยเราต้องตั้งคำถามก่อนว่าคนไข้วันนี้กินยาเยอะๆเนี่ยมันทำให้เขายืนยาวจริงหรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้ก็คือเกณฑ์ในการลดยาโดยทั่วไปนะครับแต่ในกรณีของคนเป็นเบาหวานเนี่ยวิธีการของผมก็คือว่าอันดับแรกนะครับคือพอคนไข้ระดับน้ำตาลเริ่ม สำหรับผมเนี่ยน้ำตาลเริ่มประมาณต่ำกว่า8โดยเฉลี่ยนะครับเพราะว่าเรารู้แล้วว่าน้ำตาลสะสมต่ำกว่า8เนี่ยเป็นเกณฑ์มาตรฐานที่เรียกว่าเขาคุมได้ดีในระดับหนึ่งแล้วและคนไข้ของผมส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุนะผมต้องบอกก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับน้ำตาลต่ำกว่า8เนี่ยผมก็จะเข้าสู่กระบวนการคุยกับคนไข้แล้วว่าคุณพร้อมที่จะเบาหวานหายไหม ที่จะหยุดยาเบาหวานไหมนะครับต้องคุยกันก่อนนะครับคำว่าพร้อมของคนไข้หมายความว่าเราเป็นการหยั่งเชิงกับคนไข้ก่อนว่าคนไข้พร้อมไหมอย่างเช่นคนไข้เริ่มไปเดินที่สวน นะครับเดิน5นาที10นาทีคนไข้เริ่มไม่ทานอาหารเย็น เริ่มทำ IF คนไข้เริ่มออกกำลังกายเบาๆ ใช่ไหมครับคนไข้เลิกหรือกินน้ำหวานน้อยลง คนไข้เริ่มไปกินน้ำอัดลมที่มันไม่มีน้ำตาลคนไข้เริ่มมีพฤติกรรมที่แสดงให้เห็นว่าเขาเริ่มเอาจริงกับการควบคุมเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยนะครับสัญญาณเหล่านี้ในทางการแพทย์เราเรียกว่า ในกระบวนการทางจิตใจเราเรียกว่าเขาอยู่ในระยะ action หรือในระยะเตรียมตัวคือ preparation นะครับตามหลักที่ผมเรียนมาที่เรียกว่า state of change เมื่อคนไข้เนี่ยเข้าสู่ในระยะที่เรียกว่าเริ่มมีความพร้อมอย่างคนไข้รายนี้เป็นต้นของผมนะครับ ผมแค่แหย่เข้าไปว่าไปเดินสวนพระราม 8 ดีไหม นะครับเขาก็ไปเดินครับผมไม่ได้บอกให้เขาวิ่ง แต่บอกแค่ว่าป้าอยู่ใกล้พระราม 8 ก็ตื่นเช้าไม่รู้ทำอะไรก็ไปเดินสิไปเดินสักรอบหนึ่งประมาณ 800 เมตรอะไปเดินไปเดินแค่นั้นเองนะครับ ปรากฏว่าเขาไปเดินจริงนะครับ แล้วก็ผ่านไป 2 เดือน 3 เดือน เอ้ายังเดินอยู่ ไม่ได้เดินรอบเดียวกลายเป็นเดิน 4 รอบ 5 รอบ ล่าสุดคุยกันเมื่อเดือนที่แล้ว เดิน 12 รอบ เดินเกือบ 10 กิโลนะครับ แต่เขาบอกว่ามีจังหวะการวิ่งอยู่บ้าง ก็คือเรียกง่ายๆ เดินสลับวิ่ง 10 กิโลนะครับ6โมงเช้าจนถึง9โมงอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือสะท้อนให้เห็นว่าคนไข้ มีเครื่องติดแล้วนะครับ โอเค ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะปรับลดยาเนี่ยสมมติว่าคนไข้คนนี้มีน้ำตาลเฉลี่ยสะสมอยู่ที่ประมาณ8นะครับเราหยั่งเชิงว่าเขามีความพร้อม เราถึงจะค่อยๆ ปรับลดยา ทีนี้เมื่อคลิปที่แล้วที่เราผมบอกนะครับว่าเวลาเราปรับลดยาเนี่ยผมไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัว แต่การปรับลดยาโดยหลักการเราจะปรับลดยาอยู่ด้วยกันประมาณสัก 3-4 ตัว คือ 1 คืออินซูลินจะปรับลดโดสลง เพราะอินซูลินเนี่ยเป็น กึ่งต้นเหตุที่ทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำได้ง่าย นะครับแล้วทำให้คนไข้ต้องกลับมากินน้ำหวาน เพื่อทำให้น้ำตาลขึ้น แล้วยาอีกตัวหนึ่งคือยาก่อนอาหารคือ glipizide คือยาก่อนอาหารที่ชื่อ glipizide ซึ่งส่วนใหญ่ในประเทศไทยก็ในระบบหลักประกันสุขภาพก็มักจะมียาตัวนี้ที่เป็นยาก่อนอาหารเช้า 5 มิลลิกรัมก่อนอาหารเย็นนะครับบางคนกินยาตัวนี้ 2 เม็ดเช้า 2 เม็ดเย็นเลยด้วยซ้ำนะครับถ้าคนไข้เข้าสู่ action น้ำตาลสะสมเริ่มดี ผมจะเริ่มลดจากยาตัวนี้ก่อนนะครับก็คือเป็นการปรับลดขนาดยานะครับจากนั้นประมาณสัก 1-4 สัปดาห์เนี่ยเราจะนัดเขามาตรวจ กรณีที่ เขาไม่มีเครื่องตรวจน้ำตาลที่บ้าน ถ้ามีเครื่องตรวจน้ำตาลที่บ้านก็จบไปนะครับ ก็ให้เขาตรวจต่อเนื่อง แล้วอย่าลืม add ไลน์คุยกันไว้เผื่อเขามีปัญหานะครับ เราจะติดตามทุก 1-4 สัปดาห์ตามสไลด์นี้นะครับ ในขณะเดียวกันอันนี้ผมแนะนำว่าเราตรวจสัปดาห์ละ 3 ครั้ง ก่อนอาหารเช้า หลังอาหารเช้าแล้วก็ก่อนนอน อันนี้คือจริงๆวันเดียวกันก็ดีนะครับ ถ้าใครทำได้สัปดาห์ละ 2 ครั้งรวมแล้วเป็นการเจาะปลายนิ้ว 6 ครั้งก็ดีมากนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเป็นการเปลี่ยนยานะครับ เราเปลี่ยนยาจากยาดั้งเดิมไกลเบนคามายซึ่งออกฤทธิ์กลางถึงยาวทำให้เวลาน้ำตาลต่ำมันปรับยาก ก็เปลี่ยนเป็นยาออกฤทธิ์สั้น นะครับ เปลี่ยนน้ำตาล เปลี่ยนยาอินซูลินจากเป็น mix อินซูลินที่ออกฤทธิ์หลายจังหวะ เปลี่ยนเป็นออกฤทธิ์ยาว เช่นกลุ่ม glargine นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นคนที่เบิกได้นะครับ ต่อไปก็คือเป็นการลดขนาดยานะครับ เมื่อเราลดขนาดยาไอตัวแรกแล้วเนี่ย เราก็อาจจะลดขนาดยาที่ส่งผลต่อไต อย่างเช่น ยาเมทฟอร์มินนะครับ ในบางคนที่ไตเสื่อมมากๆ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้เพราะว่าน้ำตาลเขาคุมไม่ดี เราก็อาจจะลดเมทฟอร์มินนะครับ กรณีที่เขาเข้าสู่กระบวนการ action ทีนี้คำถามก็คือว่าเราจะลดยาอะไรนะครับผมจะเริ่มลดจากยาตัวแรกก่อนแล้วติดตามไปทุก 1-4 สัปดาห์นะครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆดูตามจังหวะเราจะไม่เร่งร้อนไม่เร่งรัดคนไข้นะครับเพราะอย่าลืมว่าจังหวะความพร้อมของคนไข้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ย้ำสำคัญว่าสิ่งที่เราจะต้องตรวจก็คือว่าสังเกตอาการคนไข้แนะนำคนไข้ว่าถ้าน้ำตาลสูงหิวน้ำปัสสาวะบ่อยหรือเพลียให้รีบปรึกษานะครับเพื่อเข้ามาสู่กระบวนการรักษานะครับส่วนกรณีอาการน้ำตาลในเลือดต่ำก็เป็นอย่างที่คนรู้ใจสั่นวูบเวียนนะครับเจาะเลือดและน้ำตาลต่ำนะครับในขณะเดียวกันก็จะต้องมีการติดตามเลือดไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลสะสมนะครับค่าตับค่าโปรตีนในปัสสาวะหรือว่าค่าไขมันเพราะในบางคนที่ควบคุมเข้มงวดบางคนก็ไปใช้กระบวนการ low carb keto บางคนไปทำ IF ดื่มน้ำมันนะครับพวกนี้ก็อาจจะมีโอกาสทำให้ไขมันในเลือดผิดปกติหรือบางคน low carb กินโปรตีนสูงก็ทำให้ค่าไตมัน drop ได้เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่จะต้องติดตามนะครับขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าคนไข้ไม่ได้มีความพร้อมการหยุดยาตัวนี้ก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้เหมือนกันอันนี้ก็จะต้องระมัดระวังนะครับสิ่งที่สำคัญผมแนะนำจากสไลด์นี้คือว่าเราจะต้องหารือกันก่อนนะครับว่า คนไหนที่อยากจะเบาหวานสงบ นะครับจะได้ประโยชน์หรือไม่อย่างไรนะครับเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่ พร้อมที่จะทำแบบนี้นะครับเพราะว่าผมย้อนไปกลับจากคลิปที่แล้วนะครับอย่าลืมนะครับว่าคนไข้ต้องทำการบ้านญาติต้องทำการบ้านแต่ว่ามีคนที่เบาหวานสงบเบาหวานหายได้จริงๆนะครับในการรักษาผมก็มีจริงๆแต่ว่าย้ำสำคัญว่าจากรายงานในต่างประเทศเราพบว่า รวมทั้งของผมเองนะครับพบว่าในระยะเวลาประมาณสักปีหนึ่งจะมีคนไข้ประมาณ กลุ่มหนึ่งนะครับกลับมาเป็นเบาหวานอีกก็หมายความว่าน้ำตาลเริ่มกลับมาขึ้นอีกเพราะว่า เริ่มปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะครับเริ่มกลับมากินแบบเดิมกินแย่ๆแบบเดิมกินดึกเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันคือชีวิตมนุษย์โดยทั่วไปดังนั้นสิ่งที่เราแนะนำคนไข้อยู่เสมอก็คือว่าเบาหวานสงบหรือที่เราเรียกหายขาดเนี่ยเพื่อให้กำลังใจคนไข้แต่สุดท้ายอย่าลืมว่ากระบวนการเหล่านี้เป็นกระบวนการที่เราหยั่งเชิงกับชีวิตการกินของเราการใช้ชีวิตของครอบครัวด้วยดังนั้นมีแน่ๆที่ กลับมามีน้ำตาลขึ้นมีน้ำหนักขึ้นอันนี้เป็นปกติมีความดันขึ้นเป็นปกตินะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามาคุยกันนะครับว่าเกณฑ์ในการใช้บางโรงพยาบาลเนี่ยบอกว่าต้องการตั้งตัวชี้วัดว่าเบาหวานสงบใน6เดือนกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ผมคิดว่าการทำให้เบาหวานสงบโดยการตั้งเกณฑ์เข้มงวดเกินไปเนี่ย มันมีข้อดีข้อเสียก็คือว่า ถ้าข้อดีก็คือคนไข้จะเข้าสู่กระบวนการได้เร็วแต่ข้อเสียก็คือว่าคนไข้ต้องเข้มงวดมากนะครับแล้วมีโอกาสที่จะ ขาดกลางคันก็คือเขาไม่ไหวแล้วนะครับอยากกินบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นพยายามตั้งสติให้ดีกับความเข้มงวดกับความไม่เข้มงวดแล้วก็พยายามให้เรากับคนไข้เห็นภาพเดียวกันนะครับการโคชชิ่งคนไข้ผมครั้งหนึ่งเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ30นาที 15-30 นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเจอคุณหมอในโรงพยาบาลแล้ว5นาที10นาที โดยที่ไม่ได้ขุดคุยกระบวนการกินกระบวนการใช้ชีวิตระดับน้ำตาลความดันเลยเนี่ยโอกาสที่จะ คุมในเรื่องเหล่านี้ค่อนข้างจะยากนะครับเพราะฉะนั้นในปีถัดๆไปเนี่ยผมเชื่อว่า ความรู้ความเข้าใจของแพทย์แล้วก็คนไข้ก็ในเรื่องเหล่านี้ก็จะมากขึ้นก็น่าที่จะตกลงทำความเข้าใจตรงนี้ได้นะครับในขณะเดียวกันก็อย่าลืมติดตามอาการต่างๆนะครับแล้วก็ย้ำสำคัญว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับแต่ว่าในบางคนที่มีความตั้งใจเริ่มออกกำลังกายนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับในเกณฑ์ของการควบคุมเนี่ยเขามีการตั้งเกณฑ์กว้างๆไว้ก็คือว่า ปกติแล้วอยากได้คนไข้ที่เป็นเบาหวานมาไม่เกิน6ปีเพราะว่าจัดการได้ง่ายแต่ใน practice ของผมเองเนี่ยคนไข้บางคนเป็นเบาหวานมาตั้ง10ปี20ปีก็มีแล้วก็เขาก็อยู่ในจุดที่ ควบคุมได้ดีขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมน้ำหนักลดลงกว่าเดิมอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้จำกัดว่าคุณเป็นมากเป็นน้อยอายุมากแล้วผมคิดว่าทุกคนลองเข้ามาคุยกันดูก่อนกับแพทย์ผู้รักษาว่าเขามีนโยบายแนวทางนี้หรือไม่อย่างไรนะครับแล้วสรุปสุดท้ายจากคลิปนี้ก็คือว่า คนทุกคนผมเชื่อว่าคุณทำได้ ถ้าคุณตั้งใจที่จะลดหยุดยาหรือต้องการเป็นคนที่ดีขึ้นคุณคุมได้ในระดับหนึ่งแต่ต้องเข้ามาพบแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้เพื่อให้เขาช่วยในคุณในการบริหารจัดการปรับลดยาอย่างปลอดภัยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากและสุดท้ายนะครับ สิ่งที่จะต้องติดตามต่อไปก็คือถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้กินยาเบาหวานคุณก็ยังจำเป็นที่จะต้องมาพบแพทย์ตรวจจอประสาทตาตรวจโปรตีนในปัสสาวะที่เรียกว่าไมโครอัลบูมินแล้วก็ติดตามภาวะต่างๆไขมันพอกตับค่าตับต่างๆเป็นระยะเวลาต่อเนื่องไปบางทีอาจจะต้องติดตามเหมือนคนไข้ทั่วไปคือทุก 3-6 เดือนแล้วก็ทุกปีจะต้องมีการตรวจแลบชุดใหญ่อย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่ยังจำเป็นต้องทำอยู่นะครับวันนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ